สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเบนนะคะเบนเบญจวรรณสราสำรวยค่ะ วันนี้เบนมาพบกับทุกท่านกับเพจปะนะคะหรือว่า ดับเบิลยู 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 ค่ะ Autosawasdee ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะเบนจะพาทุกท่านค่ะมาเยี่ยมชมงานยนตกรรมค่ะ ที่ต้องบอกว่าโอ้โหล้ำสมัยเนี่ยมาพร้อมกับความทันสมัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถเนี่ยแล้วก็สาวสวยในงานค่ะ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้ค่ะ ยิ่งใหญ่ระดับอาเซียนกันทีเดียวค่ะ นั่นก็คืองานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจัดเป็นครั้งที่ สี่สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเบนจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในว่าดียังไงมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว้าว อลังการงานสร้างค่ะนี่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธมินิค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นรถที่สไตล์ผู้หญิงชอบชอบ แต่ผู้ชายก็ขับได้ค่ะ มินิคันนี้นะคะไม่เหมือนแบบชื่อจริงๆ ต้องบอกว่ามินิค่ะ แต่ว่าคุณดูสิคะ ตอนนี้ไม่มินิแล้วนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้สำหรับใครที่บอกว่าเป็นมินิใช้แต่ในเมืองไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ใครที่สายแคมปิ้งนะ อยากจะไปแคมปิ้งขนของขนสัมภาระไปนอนต่างจังหวัดนี่เลยค่ะ เขาสามารถที่จะกางมาปุ๊บ แล้วก็เป็นเต็นท์ได้นอนกันได้สองคนเลยนะคะ คันนี้นะว่าเด็ดแล้วยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็นิยมเล่นกีฬาใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าไปเล่น surfboard ไปกีฬาแบบต่างจังหวัดไปทะเล จะขน surfboard ขึ้นมินิได้ยังไง นี่ค่ะคันนี้ขนได้นะคะเห็นแบบนี้แต่ว่าจุมากเลยสามารถใส่ surfboard ได้ถึงสองอันเลยนะคะกับมินิคันนี้ค่ะ สามารถเปิดแล้วก็ใส่ surfboard หรือว่าใส่อุปกรณ์ต่างๆได้เลย นี่ เดี๋ยวน้องเบนพาชมค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะมีความหนาด้วย สามารถใส่ surfboard ได้ด้วย ใส่สัมภาระได้ด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ บี เอ็ม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ๊ะเบนเห็นเขามีแจกแก้วด้วย ทำยังไงถึงจะได้ แล้วตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยหนึ่งเดียวใน บี เอ็ม ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กันที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Driving Experience นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ฝันของใครที่อยากจะขับรถเจ๋งๆ ขับรถแบบ
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู M นะคะ วันนี้สามารถมาสมัครได้แล้ว และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ในการที่มาเปิดบูธแล้วก็ให้คุณเนี่ยสมัครได้ถึงที่ค่ะ โดยเราจะมีด้วยกันถึง สาม คอร์สนะคะ ก็จะมีเป็นคอร์ส basic ค่ะ ราคาอยู่ที่
ค่ะ
หกพันห้าร้อย บาท แต่อย่างคุณเบนค่ะ หน้าตาสวยๆแบบนี้
ยังไงคะ
ต้อง advance ค่ะ จะอยู่ที่
advance เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่อยากจะเรียน M นะคะ ต้องผ่านการเรียน basic แล้วก็ advance มาก่อน ถึงจะสามารถเรียน
ค่ะ
M ได้จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพัน
ค่ะ
บาท แล้วก็จะได้รับแก้วใบนี้ไปด้วยค่ะ
โอ้โห เสีย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ได้รับแก้วอย่างนี้ไปเลย เย
ใช่ และที่สำคัญนะคะ
้
มีจำนวนจำกัดวันนี้เพิ่งจะเป็นวันแรกเองนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านค่ะ ได้ยินข่าวมาเนี่ย ก็เข้ามาจองกันแล้ว
ค่ะ
เหลืออีกประมาณแค่ สามสิบ ที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะ
อ่ะ นั้นน้องเบนเซ็นเลยค่ะสมัครเลยนะคะ
นี่เลยค่ะสามารถมาสมัครทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
<laughs> สมัครด้านนี้แล้วก็จะได้รับแก้วแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเลือกสีได้ด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ คุณเบน
ค่ะ
รถด้านบนนะคะ ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเพิ่งมาใหม่ล่าสุดไปชมได้เลยนะคะ
ว้าว ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปชมรถกันต่อค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ซึ่งรถของเขาเนี่ยแบ่งเป็น สาม ประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ระบบน้ำมันค่ะ ใช้เป็นไฮบริด แล้วก็ใช้เป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ รวมไปถึงยังมีรถที่ต้องบอกว่าหลากหลายจริงๆนะคะ ในงานนี้ไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี ค่ะ รถซีดานค่ะ Luxury Car และที่สำคัญเลยก็คือรถสปอร์ตด้านบนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คันนี้ค่ะนะ เอ็ม โฟร์ ค่ะ หรือว่า เอ็ม สี่ นั่นเอง คันนี้ต้องบอกว่าเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยกับสีใหม่คันนี้กับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ห้าร้อยสิบ แรงม้า หก สูบเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธฟอร์ดค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะเขาบอกเป็นไฮไลท์เลยใครที่ชอบสไตล์ลุยๆค่ะ แนะนำเป็น New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้ค่ะ ที่ต้องบอกว่าชุดแต่งมาแบบพร้อมลุยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์ด้านบนค่ะ หรือจะเป็นไฟฉุกเฉิน ตัวลากจูงมีครบเลยนะคะ ขนาดล้อแล้วก็มีบันไดขึ้นค่ะ คันนี้เนี่ยใครบอกว่าชอบไปตั้งแคมป์ชอบแบบขึ้นเขาลุยน้ำตอบโจทย์มากๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าชอบสไตล์แบบแต่งแบบหรูหราสไตล์ฟอร์ดนะคะเขาก็มีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นแต่งแบบ Wildtrak นั่นเอง ในราคาแค่หนึ่งล้านสองแสนต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ แต่เดี๋ยวน้องเบนนะคะจะพามาดูคันนี้ก่อน คันนี้เนี่ยตอบโจทย์คนที่บอกว่าชอบลุยๆ ไปต่างจังหวัดแล้วก็ลุยน้ำลุยเขาในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนต้นๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาละค่ะ เราเดินมาเห็นสัญลักษณ์ตาดาวสามแฉกแบบนี้นะคะนี่ก็คือเครื่องหมายการประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นก็คือ Mercedes-Benz นั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อไหมคะว่าหลาย ๆ คนค่ะ เคยพูดว่าถ้าถูกหวยฉันจะซื้อเบนซ์นะ ถ้ารวยฉันจะซื้อเบนซ์นี่แหละค่ะ คือความใฝ่ฝันของทุก ๆ คนรวมไปถึงน้องเบนด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบนซ์เขามีอะไรดี ๆ ด้านในค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็น้องเบนได้เดินชมภายในบูธของเบนซ์เรียบร้อยแล้วค่ะ มีรถที่หลากหลายมากเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถแบบซีดานค่ะ เอส ยู วี นะคะ Luxury Car แล้วก็ด้านหลังค่ะที่เบนสนใจแล้วก็ใฝ่ฝันมากเลย คันนี้ค่ะ รถสปอร์ตค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เบนอยู่กันที่บูธซูซูกินะคะ หลายคนคิดถึงแบรนด์ซูซูกิเนี่ยต้องเป็นรถขนาดเล็กใช่ไหมคะ แต่ต้องบอกว่าของแบรนด์ซูซูกิเนี่ยเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา แต่ที่สำคัญค่ะ ยังมีรถแบบ เอส ยู วี นะเป็นรถครอบครัวก็มีไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น ค่ะ หรือจะเป็น Ertiga แล้วก็อีกหนึ่งคันไฮไลท์ค่ะที่อยากจะแนะนำนะคะ รถสำหรับการพาณิชย์ค่ะ เผื่อว่าใครบอกว่าอยากจะหารถไว้ขายของนี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เบนพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาอยู่ที่บูธนิสสันค่ะ ซึ่งปัจจุบันต้องบอกก่อนนะคะว่าสงครามรถปิกอัพเนี่ยมีการแข่งขันที่สูงมากๆเลย และคันนี้ค่ะก็ตอบโจทย์มากเลยนะคะนั่นก็คือ Navara โฟร์ โฟร์ เอ็กซ์ ของเรานั่นเองค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าจะใช้ในเมืองเนี่ยก็สะดวกสบายค่ะ นั่งได้แบบสบายเลยนะคะหรือใครที่บอกว่าใช้แบบต่างจังหวัดแบบลุยๆนะก็เหมาะมากค่ะ เพราะว่านอกจากด้านในนั่งได้สบายแล้ว ข้างหลังค่ะขนของก็ได้เยอะที่สำคัญค่ะ ด้านบนยังมีแหลกนะคะไว้ขนจักรยานสัมภาระเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากไปเขานะคะก็นี่เลยค่ะ หรืออยากไปทะเลก็คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์มากเลย เอาละค่ะ ถ้าเกิดคำว่าโคโดดีไซน์คิดถึงแบรนด์ไหนคะ แบรนด์นี้เลยค่ะ Mazda นั่นเองค่ะสำหรับโคโดดีไซน์นะคะ ซึ่งแปลว่าจิตวิญญาณแห่งความเคลื่อนไหวเนี่ย Mazda เขาออกแบบรถให้ปราดเปรียวดูทันสมัยโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับความน่ารักสไตล์ Mazda ค่ะ และที่สำคัญค่ะ สีแดงตัวนี้นะคะที่น้องเบนยืนอยู่ต้องบอกว่ามีทุกรุ่นใน Mazda เป็นสีพิเศษที่ต้องบอกว่าไม่มีแบรนด์ไหนเหมือนเขาสั่งมาพิเศษ สีพิเศษสำหรับ Mazda นั่นก็คือ Soleste Q นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามน้องเบนเข้ามาด้านในค่ะ นี่เป็น Mazda สองนะคะ แต่ว่าอื้อหือนั่งสบายค่ะ เหมาะกับสาวๆนะคะนี่ เอาละค่ะ และตอนนี้เรายังอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นดีๆ จากแบรนด์ Honda ค่ะ นั่นก็คือ City Hatchback ด้านหลังน้องเบนนี่เองค่ะ ในรูปแบบใหม่เนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบ ห้า ประตูค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนจะสังเกตว่าแบรนด์ Honda เนี่ยคุณผู้หญิงจะใช้เยอะใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น City Accord ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี ค่ะ ดีไซน์เขาสวยค่ะ แล้วก็เหมือนที่บอกนะในการมองในการขับเนี่ยก็จะกว้างนะคะ มองเห็นทัศนวิสัยได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้องเบนอยู่ที่บูธของ Morris Garage ค่ะ หรือ เอ็ม จี นั่นเองค่ะ แบรนด์นี้ก่อนอื่นต้องเล่ากันก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นของสัญชาติอังกฤษเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ประเทศยักษ์ใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจก็ได้เทคโอเวอร์มาแล้วนะคะ นั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองค่ะ ในบูธของ เอ็ม จี นะคะ ก็จะมีทั้งรถ Eco Car ค่ะ ซึ่งวัยรุ่นชอบเนี่ยวัยทำงานชอบประหยัดค่ะ แล้วก็มีในรูปแบบของ เอส ยู วี รวมไปถึงคันนี้ค่ะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้สงครามรถในเรื่องของรถปิกอัพนะคะ มาแรงจริงๆ คันนี้ค่ะ Xpander มาพร้อมกับชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นบันไดค่ะ ล้อค่ะ หรือว่า rack คันนี้คันใหญ่ๆ แต่ราคาเนี่ยต้องบอกว่า ห้าแสน กลางๆ เท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แบรนด์ Lexus ค่ะ ซึ่งแบรนด์ Lexus นะคะ ก็อยู่ในเครือของ Toyota Group ค่ะ แต่ว่าแบรนด์นี้เนี่ยจะแตกต่างจากแบรนด์ Toyota ตรงที่ หนึ่ง ค่ะ ในเรื่องของความแรงค่ะ สอง ค่ะ ในเรื่องของความหรูเนี่ย ความแรงก็คือในเรื่องของสมรรถนะค่ะ มีความแรงจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของความหรูค่ะ ดูค่ะจากด้านในนะคะ แล้วก็ภายนอกค่ะ ที่มาพร้อมกับความหรูหราจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะคะที่ต้องบอกว่ามียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ TikTok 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 เนี่ยโตโยต้านั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์โตโยต้านะคะ ต้องบอกว่ามีครบเลยตั้งแต่รถขนาดเล็กเนี่ยถึงซีดานขนาดใหญ่ รถกระบะนะคะไฮลักซ์รีโวหรือจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่โตโยต้าก็มีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยที่มีโรงงานผลิตค่ะ ทุกประเทศก็ว่าได้ค่ะ จากแบรนด์โตโยต้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะน้องเบนอยู่กันที่ยาริสเอทีฟคันนี้นะคะ ที่ชุดแต่งรอบคันเป็นชุดแต่งเพค่ะเหมือนที่น้องเบนบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแม็กแล้วก็เสาคีบฉลามค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเบนพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่บูธ Get for Motor ค่ะ หรือ จี ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองค่ะสำหรับบูธนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเพิ่งเปิดตัวบริษัทไปไม่นานนี้เองค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเขามีโรงงานประกอบรถยนต์นะคะในประเทศไทย เขาหวังว่าเขาจะขายคนไทยเนี่ยแล้วก็ขายต่างประเทศด้วย ที่สำคัญค่ะในงานนี้เขาเปิดตัวรถไฟฟ้าขนาดเล็กน่ารักมากเลยค่ะสองรุ่นที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ Ora Good Cat ค่ะ แล้วก็ Ora Black Cat นั่นเองค่ะ เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราก็ยังอยู่อีกหนึ่งไฮไลท์เนี่ยสำหรับ Get for Motor ค่ะ คันนู้นเลยค่ะ Hawa เอช ซิก ของเราเนี่ยค่ะที่พร้อมจำหน่ายพร้อมนั่งค่ะ ส่วนคันนี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นรถต้นแบบเนี่ยที่รอการผลิตและก็จำหน่ายในเร็วๆนี้ค่ะ นั่นก็คือ Hawa Concept H ของเรานั่นเองค่ะ คันนี้ค่ะกับ Get for Motor ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูรถ Plug-in Hybrid คันนี้เนี่ยกับ Outlander ค่ะ จาก Mitsubishi นั่นเองค่ะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Plug-in Hybrid แบบ two way นะคะซึ่งปกติจากค่ายอื่นเนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นแบบ one way ใช่ไหมคะ แต่คันนี้ความพิเศษคือ two way two way ยังไงเนี่ยนอกจากคุณจะชาร์จไฟบ้านมาสู่รถแล้ว เมื่อไหร่ที่บ้านคุณไฟดับค่ะ คุณก็สามารถนำไฟในรถเนี่ยส่งไปใช้ที่บ้านได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดไฟบ้านดับเนี่ยคุณก็สามารถส่งไปใช้ค่ะ โดยที่เปิดแอร์นะคะสมมุติว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยสามารถใช้ได้ต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมงเลย ก็นี่เลยค่ะ คันนี้ค่ะแบบ Plug-in Hybrid Two Way ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้องเบนก็เดินมาถึงบูธ Audi แล้วนะคะ ใครที่ชอบความสปอร์ตความแรงค่ะ น้องเบนแนะนำเลยคุณต้องมาเล่นตระกูล อาร์ เอส ค่ะ อย่างเช่น สอง ประตูคันนี้นะคะกับ ที ที อาร์ เอส ค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะเป็นในรูปแบบของ ห้า ประตูแต่แรงเหมือนกันเนี่ยนั่นก็คือ อาร์ เอส โฟร์ นั่นเองค่ะ สำหรับระบบ Quattro นะคะ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อค่ะ ก็จะทำให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมสำหรับแบรนด์ Audi เนี่ยทุกครั้งที่คุณขับเร็วขับแรงค่ะ แต่ก็มีความปลอดภัยสูงค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดคิดถึงรถปิกอัพก็ต้องแบรนด์นี้เลยค่ะ Isuzu นั่นเองค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับความแรงแล้วก็ความประหยัดให้คุณได้เลือกนะคะใครที่ชอบความแรงค่ะ ก็เน้นเป็น สามพัน ซีซี แต่ถ้าชอบความประหยัดค่ะ ก็มีเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ไม่ว่าจะเป็นรถ สอง ประตูเนี่ยหรือว่า สี่ ประตูค่ะ รวมไปถึง มิว เอ็กซ์ ด้านบนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี เนี่ยเป็นรถครอบครัวค่ะ เดินทางไกลก็สะดวกค่ะ กับ Isuzu ค่ะเอาละค่ะ และสำหรับ มิว เอ็กซ์ คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี แบบ เจ็ด ที่นั่งค่ะ เป็นรถครอบครัวไม่ว่าจะเดินทางไกลเนี่ยหรือใช้งานที่กรุงเทพก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ไปกันเป็นแบบแก๊งเนี่ยจะสามารถที่จะนั่งแถวที่ สาม ก็ได้แถวที่ สอง นะคะ เรียกได้ว่าจุจริงๆค่ะกับ มิว เอ็กซ์ ค่ะ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Subaru นะคะ ก็ต้องพูดถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมมาตรค่ะ ที่ทำให้มีสมรรถนะที่ดีเยี่ยมการเกาะถนนได้ดีค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยสูงค่ะ ที่สำคัญค่ะแบรนด์ Subaru นะคะ ก็ยังได้รับการยอมรับระดับโลกจากสนามแข่ง เวิลด์ แรลลี่ นั่นเองค่ะ นอกจากระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะคะ Subaru ของเราค่ะ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์สูบนอนเนี่ยหรือบ็อกเซอร์ค่ะ ที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ ค่ะ และยังมีระบบ EyeSight นะคะ ที่เป็นระบบอัจฉริยะค่ะ ช่วยให้การขับขี่ที่ปลอดภัย เอาละค่ะ นอกจาก Subaru นะคะ จะมีรถแรงๆแล้วก็ยังมีรถครอบครัวแบบคันนี้ค่ะ Forester นะคะ ซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ค่ะ นั่งได้แบบสบายนะคะ เดินทางก็สะดวกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆค่ะ ค่ะ หรือจะเป็นคันนี้นะคะ Subaru เอ็กซ์ วี ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ขนาดย่อมเยาลงมานิดนึง แต่ว่าสะดวกสบายเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ มาถึงอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ จากแบรนด์สวีเดนค่ะ นั่นก็คือ Volvo นั่นเองค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ราคาไม่สูงแล้วนะคะ เพราะเรามีโรงงานประกอบที่ประเทศไทยค่ะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะคะ คุณดูราคาค่ะ นู่น สองล้านติดเดียวเท่านั้นเองค่ะ คันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งระบบไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันที่สำคัญค่ะ ใครที่จองในงานนี้เขาบอกเลยค่ะ เขาแถมฟรีสำหรับนะคะ EV Wall Box นั่นเองก็คือกล่องตัวนี้ค่ะ ให้ไปติดตั้งที่โรงรถที่บ้าน เสียบปลั๊กปุ๊บนะคะ ตอนเช้ามาก็ใช้งานได้เลยค่ะ กับคันนี้ค่ะ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Honda นะคะ ซึ่งบริษัท เอ พี Honda ค่ะ เป็นผู้ผลิตจำหน่ายและนำเข้ามอเตอร์ไซค์ Honda นั่นเองค่ะ ซึ่งในงานนี้นอกจากจะมีรถ Honda แบบรถใช้งานที่บ้านแล้วนะคะ ยังมีในกลุ่มของรถ บิ๊กไบค์ค่ะ รวมไปถึงค่ะ ยังมีในกลุ่มของรถมอเตอร์สปอร์ตที่ใช้แข่งในสนาม ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกก็มีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบทางเรียบค่ะ หรือว่าวิบาก เดี๋ยวน้องเบนพาเข้าไปดูค่ะและนี่คือรถในกลุ่มตระกูลของ ซี บี และก็ ซี บี อาร์ นะคะ ที่หลายๆคนค่ะจะเห็นอยู่บนท้องถนนรวมไปถึงในสนามแข่งค่ะเอาละค่ะ โซนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนคับเฮาส์นะคะ ซึ่งจะมีเรียกได้ว่าเป็นรถที่สายชิลสายอินดี้เนี่ยชอบกันเหลือเกิน นั่นก็คือมังกี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยหลายสีเลยค่ะ รวมไปถึงตรงนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์คัพนะคะ แล้วก็ยังมี ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ใครที่ชอบสายชิลสายแปลกๆ รถเท่ๆ ต้องมาโซนนี้ค่ะ เอาละค่ะ และคันนี้นะคะก็คือ Goldwing นั่นเองค่ะ เป็นรถสไตล์ touring นะคะฉะนั้นใครที่บอกว่าชอบออกทริปค่ะ ขับไกลๆเนี่ยคนขับเขาบอกว่าสบายมากเลยค่ะ แต่คนซ้อนสบายมากกว่า สามารถนั่งหลับได้เลย คันนี้นะคะต้องบอกว่าราคาอยู่แค่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองค่ะ รีบมาในงานนี้ค่ะ น้องเบนอยู่กันที่บูธยามาฮ่านะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะมาอยู่กันที่สกูตเตอร์ขนาดใหญ่ที่ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลย ใครที่บอกว่าชอบออกทริปแนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น แม็กซ์ M-Max นะคะ X-Max แล้วก็ T-Max นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้านั่งรถสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะมีสมรรถนะที่ดีเยี่ยม เวลาที่คุณขับออกทริปเนี่ย สี่ห้า ชั่วโมงเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านค่ะ ที่สำคัญค่ะในแบรนด์ของ Yamaha นอกจากที่ทุกคนจะคิดถึงมอเตอร์ไซค์แล้วและอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เราเห็นของแบรนด์ Yamaha นั่นก็คือเรือหรือว่าเจ็ตสกีนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเค็มน้ำจืดนะคะเราเห็นอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แบรนด์ Yamaha นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบรนด์ Yamaha เนี่ยยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกคนค่ะ เพราะนอกจากมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะเจ็ตสกีแล้วเรือแล้วเรายังมีในส่วนของรถกอล์ฟรวมไปถึงเครื่องดนตรีด้วยค่ะ ที่หลาย ๆ คนเห็นอยู่แล้วว่าแบรนด์ Yamaha เนี่ยมีครบทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือระบบ Y-Connect นะคะที่ต้องบอกว่ามีอยู่ในรถของ Yamaha รุ่นใหม่ ๆ ค่ะสำหรับรถใครที่บอกว่าไปจอดแล้วหาไม่เจอจอดอยู่ตรงไหนหรือโดนโจรกรรมนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ามีระบบ Y-Connect เนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้เลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเบนก็พาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมในงานมอเตอร์โชว์ของเราที่ต้องบอกว่าแทบจะครบหมดแล้วแต่ยังไงแล้วเบนก็อยากเชิญทุกท่านนะคะ ให้มาในงานมอเตอร์โชว์ค่ะเพราะเขาจัดจนถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเรียกได้ว่ามาเจอเจอกับความทันสมัยของรถยนต์รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยแล้วก็มีสาวสวยพริตตี้ที่ต้องบอกว่าเด็ดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะคะรวมไปถึงค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพจปะนะคะเป็นเพจท่องเที่ยวค่ะ รวมไปถึงเนี่ย Autosawasdee ดอท คอม นั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของเบนแล้วเจอเจอกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ